สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ วันนี้ เรา จะมา เล่นอะไรกันดีนะครับ บังเอิญนะครับ นั่งๆอยู่นะครับ พอดีผมเห็น เจ้านี่นะครับนี่ เหมือนแทน มันคืออะไรมาส่งที่ร้านเรานะครับ นี่นะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ มันเป็นของที่ ดูในคลิปนะครับค่อนข้างน่าใช้งานมาก แต่ผมจะ มาแกะพร้อมกันกับเพื่อนเลยนะครับว่ามันคืออะไรครับนี่ เจ้ากล่องนี้นะครับนั่งๆอยู่แล้วมือมันลั่นอีกแล้ว เราก็เลยสั่งมาแต่อันนี้เราสั่งจากในประเทศไทยนะครับ ซื้อมาจาก เว็บไซต์เว็บหนึ่ง นะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็แกะเลยนะครับ ผมเนี่ยรู้อยู่ว่ามันคืออะไรแต่ว่าผมยังไม่บอกว่ามันคืออะไร ซึ่งหลายๆคนในร้านนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกัน ผมเชื่อว่าเขาทำเป็นไม่สนใจ แต่ว่าเขาอยากรู้มันคืออะไรเพราะผมวางไว้หลายวันแล้ว อยากรู้ไหม
ไม่อยาก
เป็นของที่ ถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ย เราจะขาดความมั่นใจนะครับ ในการทำงานมากเลยนะครับเป็นของที่ มองใหญ่ <laughs> มองใหญ่เลย เราก็จะแกะแบบให้ทางนู้นไม่เห็นนะครับ ให้เห็นฝั่งเดียวเฉพาะกล้อง โอ้โหตายแล้วเห็นเห็นขวดแล้ว อันนี้ก็เป็นขวด เอ่อแอลกอฮอล์นะครับที่หาซื้อทั่วไปนะครับนี่ ปกตินะครับช่วงสถานการณ์ช่วงสถานการณ์ปกตินะครับขวดนี้ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นแอลกอฮอล์สูตรพิเศษนะครับราคาห้าสิบบาท โคตรแพง นะครับขวดนิดเดียว ไม่รู้ว่าขายเอาอะไรนะครับ ทำเหมือนกับว่า คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ของพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะถูกแต่มันกระดันกลับแพง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะหากินกันกับพวกนี้ทำไม ไม่เป็นไร ขวดละร้อยเราก็ต้องซื้อนะครับเพราะเราทำเองไม่ได้ แทน มินมินพี่ฝากไว้โทรศัพท์หน่อยดิ พูดฟัง อ่ะ อ่ะ นี่คือ นะ แมกกาซีนนะครับ แทนโอ้โหเห็นไหมฮะ มันคือ เครื่องพ่น หมอกนะครับอ่า เราจะมาประยุกต์ใช้กับ แอลกอฮอล์ขวดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันเลยนะครับว่า มันยังไง เดี๋ยวมาแกะใกล้ๆเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า สวยมาก นะครับ เจอครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาฮีเจียสักตัวเลย
ได้พี่
ซื้อแล้วดี
ดีใช่ไหมพี่
เนี่ย ถูกตังค์ดีด้วย
ตัว เอ จี ใช่ไหมพี่ได้
เออ
ผมอัดคลิปอยู่ออกสื่อได้นะพี่
เอาได้ไม่เป็นไรผมคนของสังคมอยู่แล้ว
ออกได้
ไม่ใช่ปัญหา
ใช่ พอดีผมได้รับของ เล่นมาเป็น
เออแล้วไอ้สว่านมือที่มันลงลงมันไอ้พันกว่าบาทของปลอมใช่ไหม ไม่เกี่ยว
สว่านมืออ๋อ
ไอ้เนี่ย
รับประกันพี่
ไอ้พันกว่าบาทนะไม่ใช่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
รีวิวด้วยเหรอ
เออ
รีวิวด้วยเหรอทำไมอ่ะ
ใช่แน่นอนพี่รับประกัน
เออ แต่ไอ้ของเราเนี่ยมัน
ปลอมแท้ๆอันนี้ไม่ปลอมพี่
ไอ้นี่ไม่จอม อันนี้มันสี่พันบาท
ใช่ของจริงต้องต้องหลายพันอยู่
เออ เราเลยไม่ที่พันกว่าบาทเป็นไปได้บอกร้านอยู่แถวบ้าน
พี่ พี่อย่าไปเผลอไปซื้อนะซื้อปุ๊บ
ไม่ซื้อไม่ซื้อไอ้นั่นเขาซื้อมารอบแล้วไง
คอหักแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่
ไม่ใช่ไอ้บอลเขาซื้อมาไอ้บัสเนี่ยสั่งอย่างนี้
เรียบร้อย
ได้สว่านไอ้สว่านไขควง
สวัสดีมือ
แล้วก็โทรไปติด
เราไม่ติด
ไอ้สั่งหน้าเฟซอ่ะ
สวิตช์ไหนครับสวิตช์
เออ
เราก็
ข้างหรือว่าสวิตช์ท้าย
สวิตช์ตูดเลยเอาเอาสวิตช์ตูดป่ะล่ะอันนั้นสวิตช์ตูดนะหรือเอาสวิตช์เปิดบนแล้วแต่ไอ้ถาด
แกะแอลกอฮอล์นะครับ ใส่เลย
ข้างข้าง มีข้างกับตูด
เราเร็ว
เออเปิดตูดถ้าเปิดตูด
เอาตูดดีกว่า
ๆเราขี้เกียจตัดต่อ
แล้วต่างกันไงต่างที่สวิตช์อย่างเดียว
ใส่เลย
เออ
อ๋อตูดดีกว่า
ไอ้มิ้นท์คิดตังค์ให้เฮียหน่อย
ฮะ อะไรนะ
เล่นคนเดียวไม่สนใจ
เก้าร้อยกว่าบาท
ฮะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
คนเดียวไม่สนใจเลย โอเคโอเค
ไม่เป็นไร เราแบบว่า
ตัวนั้นก็เอาไปใช้อยู่แหละอันนี้ก็เห็น
ชีวิตประจำวันเราก็อย่างเงี้ยครับ เราขี้เกียจตัดต่อเราก็ถ่ายเลย
ซื้อหน้าแถวบ้านนี่แหละ
นี่ปืนใส่เข้าไป
ได้
มาครับ
ที่บ้านเขาไม่ใช้ทากินไปเลย
เอาละพี่นี่เป็นนี่เป็นหมอกนี่พี่ดู
อ๋อแอลกอฮอล์ไง ทีเดียวรักษาทั้งในมาเลย
พี่ดูผมก่อนนี่เป็นหมอก
กินเลยเหรอ
กินเลย
นี่
กินเลยเหรอ
อ่ะพี่ล้างมือไหม
จริงไหมเนี่ย
อ่านี่เราฉีดอย่างนี้
ไม่
เนี่ยพี่ออกสื่อแล้วเนี่ยผมกำลัง
โอเคแล้วเดี๋ยวไปออกทีวีกัน
นี่กำลังแบบ
เอาที่
นี่ผมที่มานะอ่าปุ๊บอ่ะพี่ลองไหมล้างไหม
ได้ได้
โอเค
ผมจะมาผมจะมา
ที่บ้านที่บ้านไม่ได้หมดเพราะอะไรหรอกเวลาเลิกเลิกอ่ะไอ้นี่พ่นแล้วเช็ดเลยออกดีอย่าง
มันเป็นหมอกแล้วก็มันมันมีนี่นะพี่เขาเรียกอะไรนะยู
หัวหัวปรับได้
วียู วี นี่เห็นไหม ผมก็มาล้างเครื่องมือปื๊ดไง
เนี่ยวันนั้นนี่ตะตู้ได้ซื้อตลับเมตรอันนึงชอบใจอ่ะแฝงไว้ทั้งวัน
มิ้นมิ้น มามามานี่ เอ็งเอ็งไม่ชอบถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่จะฆ่าเชื้อเองให้
ไอ้อันไม่กี่ตังค์เองวันนั้นซื้อไปอันเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวมือมาอ่า
ไม่ใช่เขาเอาเท่าไหร่
มาถ่ายกล้องหน่อยสินี่เออนี่
ร้อยสามเจ็ดบาท
เออตกเศษ
ดูกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
อยู่
เอ้ยแต่ทำไมมันเปียกวะ
หนู เป็นกุญแจได้เลย
ไม่ตอนที่ที่เห็นมันในคลิปเนี่ยมันเป็นหมอกเลยนะเดี๋ยวพี่ลองปรับก่อน
เดี๋ยวโอนยังไง โอนโอนยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ที่เนี่ย
เอาเปลี่ยน
เปียกปี
เดี๋ยวเราจะปรับก่อนนะครับ
นี่เอาป่ะไม่เอา
ไม่เอา
ว่ามันเป็นยังไง
เออแต่ตัวเนี้ยเท่าไหร่นะ
มา
อ้าวครบชุดเลย
อันนี้ยังเลย
อ่ะถือกล้องมาตามมา
อยู่ที่เจ็ดพันหก แบตด้วย
นะครับ
ที่ชาร์จด้วย
มันก็จะเป็น
สี่หุน
ปืน
ใช่นู่น
ฉีดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ต้องอย่างนี้ก่อน
แต่ที่ ไอ้ที่มันออกเนี่ยไอ้บล็อกนิ้วที่มันออกร้อนมันต้องหมื่นหกนะตัวนี้ใช่ป่ะ
อ่า นะครับ อย่างนี้
รวมถ้ารวมแบตด้วยประมาณหมื่นห้า
มาตรงนี้เลยตามมา เราก็ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปนะครับแต่ว่า
แต่ก็
ต้นเดียว
จริงๆในคลิปมันเนี่ยมันจะเป็นหมอกแต่ว่าผมอาจจะปรับไม่เป็นนะครับ
ต้องแต่ต่างหากถูกป่ะ แต่ต่างหากหร
ปรับตรงนี้
แล้วซื้อแบตด้วย
อยู่ที่เราเลือกแอนครับ
นี่แอลกอฮอล์นะครับมา
ถ้าแบตแอบเท่าตัวที่ที่ที่ใส่กับตัวมันมาเนี่ย
แล้วก็
พันหกเก้าสิบ
อืมแต่ก็เราพันหก
ก็เวลา ลูกค้าแบบ
ก็ไม่แพง
มา test เล่นแล้วนะเราก็จะทำความสะอาดกันนะครับก็ปกติเราจะใช้
แต่เรายังแค่หกศูนย์ไม่พอ
ผ้านะครับเช็ดแอลกอฮอล์มันช้ามากเลยผมก็เลยใช้
ไอ้นิ้วไม่ใช้ถอดร้อยอย่างเดียว
อ่าเห็นไหม
แต่เราเราเฟรมเบอร์สองสองไม่ไหวมันถอดเบอร์สี่เจ็ด
กดเข้าไป ครับอย่างนี้เลย
อ๋อ
เป็นไงครับ
อันนี้มันทำให้กระโดดไงมันก็ตัวตัวมันก็ต้องใหญ่กว่าตัวนั้นแน่
โอ้โห แจ่ม ไวปกติเราเช็ดเทียบตัวนะครับอย่างนี้เลย ครับ
ไม่น่าใช้เลย
นี่มี ยู วี ด้วยเห็นไหม
เออมาขอขายนะขายนะ
อุ้ยโดนกล้องมาแล้วเหรอ
ไอ้นี่ไหลมีทั้งหมด
ก็
เก้าสิบ
นะฮะ
อ่าพี่โอ
ก็ฉีดเครื่องมือได้
เอาแต่จัดการเพิ่ม
แต่ว่าพอปล่อยปุ๊บมันจะสักพักนึงนะครับเพราะว่าแรงมันจะมีแรงดันอยู่ด้านใน
ตามหาตัว ไอ้เดี๋ยวรอที่เลยวาเลนไทน์ออกสามตัวแล้วเหลือสองตัวเดี๋ยวใจเย็น
เห็นไหมฮะ
เนี่ย
เจ๋งมาก ผมซื้อมา นี่มี ยู วี ด้วยเห็นไหมฮะ
แต่แรงมันดีจริง
อ่ะให้ทายเท่าไหร่นะครับให้ทายห้าวินาที หนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลาครับ
มันก็ไม่ยาวกับบล็อกลม
ซื้อมาราคาสี่ร้อยบาท
มันยาวแค่ฐาน แม่มันยาวตรงฐานแค่นั้นเนี่ยเพราะถ้าเกิดรอไป cover มันก็ยาว
โอ้ ค่าส่ง สิบเก้าบาทหรือยี่สิบเก้าบาทเลยครับสี่ร้อยกว่าบาทเองถูกมากนะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูว่ามัน
ไอเลนตามถึงเลยจะถอดทีเนี่ย
ดีขนาดแต่ว่าเบื้องต้นดีแน่นอนครับ
เท่าไหร่
มันจะเป็นฝอยอย่างนี้
ตัวนี้เหรอสี่พันเท่าไหร่
ครบเซตเลยอ่ะครบเซตเลยทั้งหน้างานที่เขียน
เดี๋ยว
นี่นะฝอย
คือมีอะไรบ้างมีตัวนี้
ฝอยมากนะครับก็
มีแบตต้นนึง
นะ
อ่าแล้วก็ลูกบล็อกด้วย
ก็ฉีดแบบนี้ได้เลย
มันไม่มี เจ็ดพันกว่า
นี่ฮะเออใช้งานง่ายนะพูดถึงอะ เราก็มาฉีดเครื่องมือเรารถเบาะหรืออะไรเงี้ยครับง่ายเลย แต่ว่าพอปล่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดอย่างนี้ ปุ๊บเรียบร้อย
กุญแจเราไม่ค่อยมี
จบการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ
แต่เลื่อนมี